ใส่ผ้าอ้อมนะคะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ไหมคะ ถ้าผ้าอ้อมสำเร็จรูปนะคะเนาะคือถ้าสมมติว่าใส่ผ้าอ้อมสำเร็จรูป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ไหมก็ไม่ได้ติดอะไร ถ้าสมมุติว่าผ้าอ้อมสำเร็จรูปนะคะแบรนด์นั้นนะคะเนาะมีการที่ระบายอากาศได้ดีนะคะเนาะไม่อับชื้นนะคะเนาะถ้าสมมุติว่าเป็นแบบนี้ เราสามารถใส่ได้ แต่ควรที่จะปัสสาวะหรืออุจจาระก็ควรที่จะเปลี่ยนบ่อยๆนะคะ เนื่องจากว่าถ้าสมมุติว่าเราอะค่ะปล่อยให้ตัวอวัยวะเพศของน้องนะคะไปสัมผัสเปื้อนอยู่กับน้ำปัสสาวะหรือว่าอุจจาระนะคะเป็นระยะเวลาที่นาน ก็อาจจะมีผลทำให้ลูกของเราค่ะเป็นผื่นผ้าอ้อมตามมาได้ เพราะฉะนั้นก็คือว่าต้องดูแลนะคะเนาะจุดที่มันอยู่ใต้ผ้าอ้อมนั้นนะคะให้แห้งแห้งและสะอาดอยู่เสมอโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นคือใส่ผ้าอ้อมได้แต่จะต้องมีการที่ดูแลผิวหนังใต้ผ้าอ้อมนั้นให้แห้งก็คือว่าจะต้องแบบเปียกแฉะปิ๊กปุ๊บก็คือต้องเปลี่ยนนะคะเนาะและสะอาดอยู่เสมอถ้าเราทำได้แบบนี้นะคะจะช่วยลดโอกาสการเกิดผื่นผ้าอ้อมได้ค่ะคุณแม่ขาโอเคไหมคะตอบให้แล้วเนาะ